วิธีทำนะคะ ดูนะคะ แต่ละวันนี้ใช้แป้งหมดเยอะไปเท่าไหร่คะแม่
ทำขายดีค่ะ ประมาณ 8 7 8 9 โลแล้ว
อ๋อ วันหนึ่งนี่ได้ ขายได้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ได้วันละ
แล้วมือก็5 โลแล้วมือก็แล้วแต่มือขายดีบ่ดี
อ๋อ เป็นอีกอันหนึ่งอาชีพนะคะ ที่น่าทำน่าสนใจในช่วงนี้ เพราะว่า ร้านขายเนี่ยนะคะเราจะขายอยู่ตามข้างทางรถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็มีคนจอดซื้อนะคะ แล้วที่นี่ได้เช่าไหมคะแม่
ไม่ใช่
อ๋อเช่ามือละเท่าใดค่ะ
ไม่เข้าเสียแต่ภาษีไป
โอ้เสียราคาสีไปเพิ่นเสียเป็นเดือนหรือเสียเป็นปีค่ะ
เสียเป็นปี
ปีละเท่าใดค่ะ
ป้ายละ200
โอ้ปีละ200โอ้เสียปีหนึ่งนี่เสียแค่200
คุณแล้วนำมาแล้วคุณแล้ว
อืม โอ้
แต่ละป้าย200
โอ้ อืมมันก็คุ้มอยู่เด้เนาะปีละ200เนาะ
มันเป็นปีละ200เด้
เพราะ อ๋อ
ป้ายละ200
โอ้ป้ายละ200อืม
ถ้าหาป้ายกับพันนี่แหละ
ลดพันก็วันหนึ่งเราก็ได้แล้วขายได้แล้ว ขายได้เยอะกว่าพันแล้ววันหนึ่ง
ถ้ามันขายสองหม่องสองโต๊ะนะ
อืม สมมุติว่าเรามาตั้งร้านเราก็มาตั้งเลยแม่นบ่บ่ได้ขอไผแม่นบ่หรือว่า
ก็ขอเจ้าของ
ขอแค่เจ้าของที่ แต่ว่าอันสรรพากรเพิ่นสิมาตรวจเองแม่นบ่ เราต้องไปแจ้งเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นมาดูเอง
ของอบตนะ
เอาของอบต
อบตมันก็มา เขามาตรวจ
อืม ไวคือกันเนาะ มีความไวมีความชำนาญ อืม อ๋อคือด้านบนนี้ไม่ต้องทำให้มันสุกก็ได้มันจะค่อยสุกๆไปของมันเองใช่ไหมเนี่ย
ฮ้อนต้องซุก
มันสิสุกของมันเองอะนะ บ่ต้องเราบ่ได้กลับด้านเลยเนาะ
บ่เลยค่ะ
โอ้ ดี เบิ่งดีเนาะ เป็นตะมวนแท้แม่ <laughs> เป็นตะน่าสนุกอะดูวิธีทำน่าสนุกมากเลย
นี่มันไม่ยากหรอกมันยากอยู่แต่เส้น
ตอนยากตอนทำเส้น
อยู่บ้านใด
อยู่หน้าช็อปจ้ะพอดีอั่น พอป่วยก็เลยมาเฝ้าพอ ช่วงเวลาว่างก็เลยออกหาถ่ายคลิป เพราะว่าช่วงนี้เขาให้ญาติออกจากตึกก่อนนะ คนเขาเยี่ยมได้อีกก็ประมาณ 11 โมงโอ้เราเป็นหลายโรคเลย
เป็นหยังล่ะ
เพราะว่าแต่ช่วงนี้เขาให้ญาติออกข้างนอกก่อน 11 โมงจะให้เขาไปอีก ก็เลยมาหาถ่ายคลิป อยากเห็นวิธีเฮ็ด แป้งที่ใช้นี้เขาใช้เป็นแป้งอะไรคะ
แป้งข้าวสาลี
แป้งข้าวสาลีนะจ๊ะนี่คือเป็นแผ่น ไม่ค่อยเห็นแสงเท่าไหร่ หลังจากที่ได้เป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็บรรจุถุงมันบ่จ้ะแม่
ใส่ถังไว้
อ๋อใส่ถังไว้ อ๋อเราเวลาขายนี่เฮาแยกให้เพิ่นแบบใด แม่ขายชุดละจักบาทค่ะ
20กับ50
ชุดละ20กับ50นี่จะเป็น เราที่เป็นเส้นๆแบบนี้ได้เฮ็ดเองบ่แม่
เออ
อ๋อ
ตอนนี้เฮ็ดอยู่ต้องเฮ็ดอยู่บ้านเพราะว่ามันมีแนวดึงอยู่บ้าน
อ๋อ อ๋อตอนนี้คือจะทำอยู่ที่บ้านนะคะ นี่คือจะทำอยู่ที่บ้าน แต่ว่าจะมาทำที่นี่เฉพาะที่เป็นแผ่นแป้ง เดี๋ยวแม่จัดชุด50ให้หนูชุดหนึ่ง อันนี้เป็นแป้งออกใหม่ๆเลยหนูขอชุดที่เป็นแป้งออกใหม่ๆ
อะไรสีขาวสิสีเขียวเอาบ่
จะเอาจะเอา50 บาท
เอาเขียวใส่น้ำบ่
เอาใส่จ้ะ เขียวนี่ใบเตยบ่ นี่คือโรตีสายไหม50 บาทก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แม่ขายมาจักปีแล้วค่ะ
ก็ปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว ได้สูตรมาแต่ไสแม่ตอนไปเรียน
แต่ว่า คนพี่น้องคนเป็นมากอะค่ะคนเป็น
โอ้หัดนำเพิ่น เราก็ใช้พื้นที่ในการเฮ็ดบ่หลายเนาะ นี่คือเส้นสายไหม เป็น ก็จะเป็นป้ายอยู่ข้างทาง นะคะ โรตีสายไหม